พระเจ้ามังระทรงรับสั่งว่า ห้ามทำร้ายคนไทย ให้ทำงานอย่างเดียว ไปทำงาน
ไปทำงาน ไปสิ มองอยู่ได้
ไอ้ยงไอ้ยงมึงมันตัวต้นเหตุเลยนะ ทำให้ยุ่งยากกันหมด
พี่ขนมต้ม พี่ขนมต้มจำฉันได้ไหม พี่จำฉันได้ไหมเนี่ย ฉันไอ้โต ที่อยู่คุ้งเหนือป่าโมกไงล่ะ
อืมอืม
ดีใจที่พี่จำฉันได้ พี่คงไม่รู้หรอก ว่าคนป่าโมก ตายแทบไม่เหลือเลย ครั้งที่พม่าบุกป่าโมก เมื่อตอนที่พี่ขึ้นกรุงศรีแล้วพี่ก็หายไป
มะขามของข้าล่ะ ไอ้โต บอกมาสิ ว่ามะขามของข้าอยู่หรือเปล่า ตอบข้าสิไอ้โต ทำไมนิ่งไปแล้วตอบคำถามมะขามอยู่หรือเปล่า
ไป ไปทำงาน นั่งคุยกันอยู่ได้
โตไอ้โตเป็นต้นเหตุนะมึง
ทำงานสิ เร็ว
ไปแล้วทำงาน
มึงก็เหมือนกันทำงาน
ทำ
เฮ้ย
ทำอยู่แล้วไง
มองอะไรวะ
ก็ใช่ ไม่ได้มอง
ทำงานสิ
จะทำจ้ะ
โอ้ โอ้ยหนัก โอ้ เอาคนเข้าไป เอาตรงโน้นหน่อยตรงโน้น
เรื่องมะขามว่าไงวะไอ้โต บอกข้าสิ มะขามมันตาย แบบหญิงกล้าศึก กับอีจักรจันทร์และพวก ทั้งครูเสา ครูทองอยู่ไอ้ดำไอ้เทียบ ตายสิ้น ทุกคนเอาเลือดทาแผ่นดินป่าโมก พี่ขนมต้ม รู้ไหม ผู้ป่าโมกตายครั้งนี้คนต้นเหตุคือพี่เปลว
ไอ้เปลว
พี่เปลวมันพากองทัพพม่าบุกป่าโมก ก็เพราะความทะเยอทะยานจนลืมแผ่นดิน ฆ่ากระทั่งพ่อพันเพชร และพี่น้องชาวป่าโมกด้วยกันแท้ๆ
แล้วตอนเนี้ย ไอ้เปลวมันคงมีตำแหน่งโก้ในทัพพม่าแล้วสิ
กรรมตามสนอง